คู่ที่แมทกันคู่แรกนะคะ แซนดี้
อืม ต้องลุกขึ้นไหมอะ
ยูยี่ค่ะ
ค่ะ
และคู่ที่แมทกันคู่ที่สองนะคะ
จับรักเลย
นิต้า
นั่น
และ มินนี่ค่ะ
ว้าว
นิต้าและ
สลับกันบ้าง
คู่ที่แมทกันคู่ที่สามนะคะ นิ้ง และ ขมิ้นค่ะ แทนนี่ และ บอมมี่ค่ะ
โอ้
หมายความว่าพี่แพรก็จะคู่กับน้ำเลย
ครับ
ทั้ง